My nickname is.
My nickname is Fern ชื่อด้วยนะคะ
My nickname is
เขียนไปอ่านตามพูดตามเลยเอาเป็นข้อมูลของ เราเลย
I was born on.
I was born on
In.
in Bangkok.
I am years old.
I am
11 years old.
เย็น
11 years old.
I get up at 6 o'clock every day.
I get up at 6 o'clock every day.
Every day.
I get 6 o'clock every day.
Face, brush my teeth.
I wash my face, brush my teeth.
Brush my teeth.
I she
And take a shower.
And take a shower.
And take a shower.
Shower.
I put on my school uniform.
I put on
I put on my school uniform.
my school uniform.
My mother prepares my food.
My mother
ไม่
My mother prepares my food.
prepares my food. อ่ะโอเค
ไม่พูด
อ่ะพร้อมกันหรือยัง Are you ready คะ You ready? พร้อมแล้วเนาะมาในเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นั่นก็คือเรื่องของพลังงานจากสารอาหารนักเรียนค่ะ teacher ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่า teacher จะเรียกตอบให้หนูค่อยเปิดไมค์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคเนาะโอเคไหมโอเคอ่ะทีนี้ปะทบทวนเรื่องสารอาหารอย่างที่นักเรียนทราบกันเมื่อคลิปที่แล้วที่ teacher อธิบายไปเอาส่งคลิปให้พวกหนูดูเมื่อคาบที่แล้วอะค่ะ สารอาหารมันจะประกอบด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแร่ธาตุวิตามิน ไขมันและสุดท้ายนั่นก็คือน้ำซึ่งสารอาหารของเราอ่ะมันจะแบ่งเป็น2ประเภทนั่นก็คือสารอาหารที่ให้พลังงานแล้วก็สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานใช่ไหมซึ่งสารอาหารที่ให้พลังงานมันจะมีอยู่3ประเภทนะคะสารอาหารที่ให้พลังงานมันก็จะประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมัน ส่วนสารอาหารที่มันไม่ให้พลังงาน มันก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างคะน้ำวิตามินและแร่ธาตุจำได้ใช่ไหมอ่ะทีนี้ต่อไปลับสมอง teacher ให้หนูเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะพร้อมกันหรือยังอ่ะเตรียมลับสมองตามนี้เลยนะคะ ลับสมองอาหารต่อไปนี้ให้สารอาหารประเภทใด teacher จะให้เมนูอาหารมาแล้วก็ teacher จะให้หนูเขียนลงไปว่าอาหารต่อไปนี้ให้สารอาหารประเภทใด Number one ขนมปัง Number two แตงโม Number three ham Number four เนย and number five เส้นสปาเกตตี้ค่ะ You have 2 minutes เขียนเฉพาะคำตอบลงไปค่ะ ไม่ต้องลอกโจทย์ ข้อที่หนึ่งขนมปังทำมาจากแป้งน่าจะให้สารอาหารประเภทใดนักเรียนก็เขียนลงไปโอเคไหมคะ You have 2 minutes. เฉลยลับสมองนะคะ Number one ขนมปังให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ ถูกไหม ถูกกันปะ
ครับ
ถูกเนาะ ต่อไป number two แตงโมค่ะ ให้วิตามินและแร่ธาตุค่ะ เพิ่มแร่ธาตุเข้าไปได้ ไม่เป็นไร ต่อไป number three แฮมให้สารอาหารประเภท
โปรตีน
โปรตีนถูกต้องค่ะ ต่อไป number four เนยค่ะ ให้สารอาหารประเภท
ไขมัน
ไขมัน and the last ค่ะ เส้นสปาเกตตี้ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
very good ค่ะ ใคร get five who gets five point to your hand เก่งมาก โอเค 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 ส่วนใหญ่ทำได้กันใช่ไหม อ่ะโอเค มาถึงเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมว่าสารอาหารประกอบด้วยอะไรบ้างจำได้ไหมจากสไลด์ก่อนหน้านี้เลย สารอาหารก็จะประกอบด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แร่ธาตุ
และ
วิตามิน
วิตามิน
ไขมัน น้ำใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็คือสารอาหาร ซึ่งสารอาหารมันจะแบ่งเป็น2ประเภท คือสารอาหารที่ให้พลังงาน แล้วก็สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานนั่นเอง ซึ่งสารอาหารที่ให้พลังงานอ่ะ มันก็จะแบ่งออกเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมัน ส่วนสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็จะมีน้ำ วิตามิน แล้วก็แร่ธาตุจำได้กันใช่ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมอ่ะ เรามาดูกัน แล้วหนูอยากรู้ไหมว่าพลังงานของสารอาหารมันมาจากไหน มันก็มาจากอาหารที่เรากินเข้าไปนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีนเจอในไหน เนื้อนมไข่ เนื้อไก่ เนื้อปลา เนื้อหมู เนื้อวัว ไข่ คาร์โบไฮเดรต เอ้ยขอโทษค่ะ โปรตีนพบในเนื้อไก่ เนื้อปลา คาร์โบไฮเดรตพบในแป้ง เผือก มัน ข้าวโพด และไขมันเจอในพวกน้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ โปรตีนค่ะ พบในเนื้อนมไข่ นักเรียนทราบไหมว่าโปรตีน1กรัมให้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ โปรตีน1กรัมให้พลังงานทั้งหมด4กิโลแคลอรี่ KCAL 4กิโลแคลอรี่ โอเคไหม เห็นไหมคะ เห็นเนาะ นักเรียนเห็นที่ teacher แสดงให้เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
โอเค ต่อไป ถ้ายกตัวอย่าง ถ้าอยากทราบแล้วว่าโปรตีน 10 กรัม อย่างเช่น ซื้อเนื้อหมูมา 10 กรัมเนี่ยค่ะ เราจะได้รับพลังงานมาทั้งหมดกี่กิโลแคลอรี่ เราคิดยังไงเอ่ย ถ้าหากว่านักเรียนอยากทราบ
40
ถ้านักเรียนอยากทราบพลังงานใช่ไหม หนูก็ต้องเอา 4 เข้าไปคูณ ใช่ เพราะโปรตีน 1 กรัมอะค่ะ มันจะให้พลังงานทั้งหมด 4 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเนื้อหมู 10 กรัม มันก็จะให้พลังงานทั้งหมด 40 กิโลแคลอรี่ เอาไปคูณเข้าไปนั่นเอง โปรตีนคูณด้วย 4 เนื้อหมู 1 กรัม 4 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเนื้อหมู 10 กรัม เหมือนเดิมโจทย์ต้องการทราบ 10 แล้วก็เอา 10 มาคูณ เอา 10 มาคูณกับ 4 ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น 40 กิโลแคลอรี่ ยากไหม
ไม่ยากครับ
ยากไหมไม่ยากเนาะ เชื่อก็ว่าไม่ยากนะ อ่ะ ต่อไป แล้วถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตล่ะคะนักเรียนคะ
อยากง่าย
คาร์โบไฮเดรตเราจะพบในแป้ง เผือกมัน น้ำตาล ขนมปัง อ่ะ ทีนี้เชื่อถามแป้งเผือกมันน้ำตาลขนมปังเนี่ย1กรัม ให้พลังงานทั้งหมดกี่กิโลแคลอรี่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ที่เชื่อให้เลือกไว้1ตัว 1 2 3 เลือกยัง เฉลย คาร์โบไฮเดรต1กรัมให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ค่ะ ถูกไหม ถูกไหม แล้วถ้าหากว่าโจทย์ต้องการทราบหรอว่าคาร์โบไฮเดรต25 กรัม ข้าวสวย 25 กรัมเนี่ยให้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่ หนูทำยังไงคะ หนูก็ต้องคิดย้อนกลับไปเมื่อกี้ว่า เอ๊ะ คาร์โบไฮเดรต1กรัมอ่ะมันให้พลังงานทั้งหมด4กิโลแคลอรี่นะ แล้วถ้าข้าวสวยอ่ะ ข้าวสวยมันจัดเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม จะให้พลังงานเท่าไหร่ หนูก็ต้องเอา 25 คูณกับอะไรคะ 25 คูณกับอะไรเอ่ย
คูณกับสี่
คูณกับ 4 ถูกต้องค่ะ
คูณกับสี่
วิธีการคิดหนูก็ต้องเป็น ข้าวสวย1กรัมให้พลังงาน4กิโลแคลอรี่ ข้าวสวย25กรัมก็จะให้พลังงานเท่ากับ25คูณ4เท่ากับ25 4เท่ากับ
100
100กิโลแคลอรี่นั่นหมายความว่าหนูก็แค่เอาแคลอรี่ไปคูณกับน้ำหนักของอาหารแค่นั้นเองยากไหมเชื่อว่าไม่ยากเนาะ เอาไป ไขมันลิปิดค่ะไขมันเราจะพบในไหนได้บ้างพบในน้ำมันจากพืชไขมันจากสัตว์ ซึ่งไขมัน1กรัมอะค่ะมันจะให้พลังงานมากถึง9กิโลแคลอรี่แตกต่างกันกับชาวบ้านเขาตรงนี้แหละค่ะมีไขมันอันเดียวที่มันแตกต่างกับชาวบ้านเขาเพราะคนอื่นเขาให้เท่าไหร่ โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตให้ โปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตให้4
สี่
ครับ
แต่ถ้าไขมันให้
สี่ครับ
ไขมันให้
เก้า
เก้า
9โอเคนะคะ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตให้4แต่ถ้าไขมันจะให้9จำไว้นะ
เก้า
เก้า
โอเคโจทย์ตัวอย่างข้อนี้ค่ะ มา ไขมัน5กรัมให้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่ลองคิดไม่แน่ใจทำยังไงนะไขมันให้9ค่ะถ้าน้ำมัน5กรัมให้พลังงานเท่าไหร่
45
45
45มีใครให้ตัวเลขอื่นไหมคะ มีใครคิดได้ตัวอื่นไหม
ไม่ครับ
ไม่นะอ่ะเฉลยเลยยกตัวอย่าง น้ำมัน5กรัมให้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่ ถ้าน้ำมัน1กรัมให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่น้ำมัน5กรัมก็ต้องเป็น5คูณกับเท่าไหร่คะ
5คูณ9 ครับ
5คูณกับ 9ค่ะเท่ากับ
เก้า
45
45ถูกต้อง very good ยากไหมตัวเอง
ไม่ยากครับ
ไม่ยากวันนี้ง่ายๆเองแต่หนูต้องจำให้ได้หนูต้องจำให้ได้ว่าสารอาหารที่ให้พลังงานอ่ะมันมีแค่3ตัว3ประเภทมันมีอะไรบ้างนะ1
ไม่ยากครับ โปรตีน
โปรตีน2
ข้าวให้
คาร์โบไฮเดรต
ไขมัน
คาร์โบไฮเดรต
3
ไขมัน
ไขมัน
ไขมันโปรตีนให้เท่าไหร่คะ
สี่
4กิโลแคลอรี่คาร์โบไฮเดรตให้เท่าไหร่คะ
สี่
4กิโลแคลอรี่
สี่
4กิโลแคลอรี่ไขมันให้เท่าไหร่คะ
9 กิโลแคลอรี่
เก้ากิโล
9 กิโลแคลอรี่จำให้ได้นะคะโปรตีน4คาร์โบไฮเดรต4ไขมัน
ครับ 9ครับ
9โปรตีน4คาร์โบไฮเดรต
4
สี่
4ไขมัน
เก้า
9
9โปรตีน
4ครับ
คาร์โบไฮเดรต
สี
4
่
4
ไขมัน
9 ครับ
เก้า
9ไขมัน
เก้าครับ
9 คาร์โบไฮเดรต
สี่ครับ
4 โปรตีน
สี่ สี่
สี่ครับ
4 โอเคมาดูตัวอย่างกันค่ะ เห็นตัวอย่างไหมอาหารชนิดหนึ่งประกอบด้วยสารอาหารดังนี้ค่ะ มีไขมันมีโปรตีนมีวิตามินและเกลือแร่เอ๊ะทำไม teacher เฟิร์นไม่ได้สอนวิตามินกับเกลือแร่ล่ะแล้วหนูจะคิดได้ยังไง จำได้ไหมว่าวิตามินกับเกลือแร่ให้พลังงานไหมคะ
ไม่ฮะ
ตอบไม่ให้พลังงานดังนั้นหนูจึงไม่ต้องเอามาคิดโอเคปะ get ไหม
เก็ตครับ
ครับ ครับ
วิตามินกับเกลือแร่ไม่ให้พลังงานหนูก็ไม่ต้องเอามาคิดดังนั้นข้อนี้หนูก็เอามาคิดแค่ไขมันกับ
โปรตีน
โปรตีนจำได้ไหมไขมันให้
โปรตีน
เก้า
9 โปรตีน
เก้าครับ
เก้า
ให้โปรตีนให้
สี่ครับ
4 ทำยังไงอ่ะเอาน้ำหนักมาคูณกันใช่ไหมมาคูณกับพลังงานใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ค่ะ
อ่ะหาไขมัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะไขมันตอบเท่าไหร่
45
45โปรตีนตอบเท่าไหร่
ว่า
โปรตีนตอบเท่าไหร่คะ
28
28แล้วทั้งหมดจากจานนี้จะได้เท่าไหร่คะ
28ฮะ
เอามาบวกกัน45กับ28บวกกันเป็น
สี่ห้า
9 8 7 6 5 4 3 2 1เป็น
73
แปด
73มีใครคิดทันเพื่อนไหมเนี่ยอ่ะมาเฉลยดูนะวิธีการคิดบางคนอาจจะคิดยังไม่ทันเพื่อนอ่ะค่อยๆคิดไปอุ้ยเหนื่อยเหรอหายใจเบาๆเอาใหม่นะ หรือตื่นเต้น ไขมัน5กรัม ไขมัน5กรัมเท่ากับ5คูณกับ9 9ตัวนี้คือ9คือพลังงานของไขมันเข้าใจไหมคะเราก็ต้องเอา5คูณกับ9เห็นเปล่าก็จะเท่ากับ45กิโลแคลอรี่ต่อไปโปรตีน7กรัมก็จะเป็น7คูณกับ4เท่ากับ ฮัลโหลเท่ากับ
28
28แต่เขาอยากทราบว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเป็นเท่าไหร่หนูก็ต้องเอามาบวกกัน
28
เป็น45บวก28เท่ากับ
13ครับ
73เข้าใจไหมอันนี้ยากไหมคะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะเวลาทำพอมองเห็นอาหารมองเห็นสารอาหารพวกนี้ปุ๊บหนูก็ต้องคิดขึ้นมาในใจแล้วเอ๊ะ มันก็ต้องแบ่งออกเป็น2ประเภทคือให้พลังงานกับ ไม่ให้พลังงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูก็ต้องมาดูอีกแหละว่าอ่ะถ้าให้พลังงาน ก็จะมีอยู่3ประเภทมีไขมันมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตซึ่งโปรตีนให้เท่าไหร่คะจำได้ไหม โปรตีนให้4กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตให้4กิโลแคลอรี่ไขมันให้9กิโลแคลอรี่ส่วนวิตามินและเกลือแร่จะไม่ให้พลังงานเราจึงไม่ต้องเอามาคิด วิธีการทำอันดับแรกไขมันค่ะหนูก็เขียนลงไปเลยไขมัน5กรัมเท่ากับ5คูณ9เท่ากับ45โปรตีน7กรัมก็จะเท่ากับน้ำหนักของโปรตีนคูณกับพลังงานต่อ1กรัม7คูณ4เท่ากับ28พลังงานทั้งหมดจึงเท่ากับ45บวก28เท่ากับ73
73กิโลแคลอรี่ครับ
ใช่แล้วถูกต้อง ยากไหม
ไม่ยากครับผม
ใครตอบยากเพิ่มโจทย์ยากไหม ไม่ยากมาดูสรุปค่ะ นักเรียนคะสรุปจากสไลด์เนี้ยตัวเองลองสังเกตดูซิว่ามีโปรตีนมีไขมันมีคาร์โบไฮเดรตวิตามินและเกลือแร่นักเรียนคิดว่าสารอาหารประเภทไหนบ้างที่ให้พลังงาน ตอบติ๊กตอบติ๊กตอบติ๊กตอบ เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์ สารอาหารไหนบ้างที่ให้พลังงานคะหนึ่งมี โปรตีน สองมี คาร์โบไฮเดรตสามมีไขมัน
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตไข
ไข่
ส่วนวิตามินและเกลือแร่ไม่ให้พลังงานเห็นไหม
มันครับ
teacher ทำเครื่องหมายถูกกับเครื่องหมายผิดไว้เนาะเครื่องหมายถูกคือให้พลังงานส่วนเครื่องหมายผิดคือไม่ให้พลังงานโอเคไหมคะ
พลังงาน
อ่ะต่อไปมาดูโจทย์ของเรานี่คือแบบฝึกหัดที่หนูจะต้องทำส่ง teacher นะคะ
ไทยของปีศาจ
แบบฝึกหัดทบทวน อาหารชนิดหนึ่งประกอบด้วยสารอาหารดังนี้ค่ะมีโปรตีน5กรัมคาร์โบไฮเดรต10กรัมไขมัน8กรัมและวิตามิน12กรัม อาหารนี้ให้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นตอนวิธีการคิดหนูก็ต้องดูแล้ว
ดำมาก ใช่เหรอ หมูเขียวแล้ว มาไอ้ก็เอาหมูแบบนี้ เดี๋ยว เอาไปเรียนก่อนไปเลย ผมไม่มี
อ่ะ เมื่อหนูอ่านโจทย์เรียบร้อยหนูก็ต้องวิเคราะห์นะคะว่าสารอาหารที่ให้มา4อย่างอันไหนบ้างที่ให้พลังงานอันไหนบ้างที่ไม่ให้พลังงานจากข้อนี้อันที่ให้พลังงานก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันใช่ไหมส่วนตัวที่ไม่ให้พลังงานก็จะมีวิตามินดังนั้นเราก็ต้องไม่ต้องคิดของวิตามิน
ครับผม วิตามิน
โอเคป่ะ
ครับ
ก็จะคิดแค่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน จำได้ไหมโปรตีน1กรัมให้กี่กิโลแคลอรี่คะโปรตีนให้4 คาร์โบไฮเดรตให้
สี่ครับ สี่ครับ
4 ไขมันให้
สี่ครับ
เก้าครับ
เก้าครับ
ดังนั้นวิธีทำอันนี้หนูก็เขียนโปรตีน5กรัมเท่ากับ5คูณ
ห้า
5คูณ
ห้าคูณ
5คูณ โปรตีนให้4 ก็ต้องเป็น 5คูณ
หน่วยครับ
ห้าคูณ
สี่
4 เท่ากับ
สี่
สี่ครับ
5คูณ4เท่ากับ
20
20 ครับ
20
20โอเคคาร์โบไฮเดรตค่ะคาร์โบไฮเดรต10กรัมพลาสติกครับคาร์โบไฮเดรต1กรัมให้เท่าไหร่ครับ
คาร์โบไฮเดรต
ให้
4ครับ
ให้4ใช่ไหมดังนั้นคาร์โบไฮเดรต10 กรัมก็จะเป็น10คูณกับ
4ครับ
สี่ครับ
เท่ากับเท่าไหร่คะ
40 ครับ
40ครับผม
40ต่อไปไขมันค่ะนฤมิตคะนฤมิตอยู่ไหมคะ นฤมิตฮัลโหล อ่ะลักษยาค่ะไขมัน1 กรัมให้เท่าไหร่คะ
9 กิโลแคลอรี่ค่ะ
9 กิโลแคลอรี่ค่ะถ้าไขมัน8 กรัมหนูก็ต้องเป็น8คูณกับ
9ค่ะ
9 8คูณ9เป็น
12ค่ะ
72ทีนี้อยากทราบว่าอาหารนี้ให้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่หนูก็ต้องเอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกกันเอาโปรตีนเอาคาร์โบไฮเดรตและเอาไขมันมาบวกกัน นั่นคือพลังงาน ของอาหารทั้งหมดที่หนูได้รับจากอาหารจานนี้นั่นเองโอเคไหม ยากไหมคะ ยากไหมลูก อ่ะทุกคนเปิดไมค์เปิดกล้อง ยากไหม
ครับผม
ยากไหม teacher ว่าไม่ยากมีใครสงสัยคำถามอะไรไหมคะ teacher จะได้อธิบายให้ในนี้เลยเพื่อนก็จะได้ฟังด้วย
นี่ครับ
เปิดไมค์ก่อน
เปิดไมค์ค่ะ
วิดีโอก็ต้อง
ทันไหมทันไหมมีใครสงสัยคะถาม teacher ได้ตอนนี้เลย teacher ก็จะได้อธิบายให้พวกเราฟัง วิธีการคิดอันนี้จำได้ใช่ไหมหนูก็ต้องแยก1อาหารที่ให้พลังงาน2อาหารที่ไม่ให้พลังงานถ้าหากว่ามันไม่ให้คิดไหมคะถ้ามันไม่ให้พลังงานคิดไหม
ไม่ไม่ต้องคิดครับ
ไม่ต้องคิดอันไหนที่หนูไม่ต้องเอามาคิดเอ่ยมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันและวิตามินอันไหนที่หนูไม่ต้องเอามาคิดคะ
วิตามิน
วิตามินใช่ไหม
วิตามินครับ
ดังนั้นข้อนี้หนูก็ต้องเอามาคิดแค่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็
ไข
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 มัน
มัน
มันครับ
โอเคไหม แล้วก็เอามาบวกกัน
โอเคครับ
สงสัยอะไรไหมคะ Who have any question มีใครมีคำถามจะถาม teacher ไหม ถาม teacher ได้เลย วิลาวันถามอะไรไหมคะมีสงสัยอะไรไหมลูก
ไม่
ไม่ค่ะพรปวีสงสัยอะไรไหมเอ่ยถามอะไรไหมสงสัยไหม นฤมิต มีคำถามไหมครับ ไม่เข้าใจตรงไหนไหม นักเรียนเขียนโจทย์ต่อลงไปเลยนะคะ แล้วก็แสดงวิธีทำเนาะ teacher ขา teacher ขาหนูสงสัยหนูต้องวาดรูปแมวไหมคะ ในโจทย์มันมีแมวค่ะ หนูต้องวาดแมวไหมคะ ไม่ต้องวาด หนูก็เขียนแค่อาหารชนิดหนึ่งประกอบด้วยสารอาหารดังนี้ โปรตีนเท่ากับ 5 กรัม คาร์โบไฮเดรตเท่ากับ 10 กรัม ไขมันเท่ากับ 8 กรัม วิตามินเท่ากับ 12 กรัม อาหารนี้ให้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ หนูก็เขียนวิธีทำโปรตีนเท่ากับ 5 คูณจุดๆๆคาร์โบไฮเดรตเท่ากับ 10 คูณ ไขมันเท่ากับ 8 คูณ และเอามาบวกกัน นั่นคือคำตอบ ยากไหม ไม่ยาก
ไม่ยากครับผม
เก่งมากไปกูด
ไม่ยาก
เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เดี๋ยว teacher มีให้ตอบชิงรางวัลกันด้วย สัปดาห์นี้วันนี้ teacher ลืมเอาลงมาจากรถ เดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยว teacher เอาขึ้นมาด้วย ให้เข้าเรียนทุกคนเชิญเพื่อนเข้าเรียนทุกคนด้วยนะคะอ่ะก่อนจากกันวันนี้ นักเรียนคะฟัง teacher ด้วยนะ ก่อนจากกันวันนี้ teacher มีเรื่องจะฝากหนูก็คือ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ของ teacher นะคะไลน์ส่วนตัวของ teacher แล้วก็เดี๋ยว teacher จะไล่ตรวจจากข้างล่างขึ้นข้างบน ตรวจช้านิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะอย่าว่ากัน เพราะว่า teacher วันนี้ teacher มีสอน3ห้องเลย หลังจากตรวจเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว teacher ก็จะส่งข้อความกลับไปหาหนูว่าตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว teacher เช็คแล้ว โอเคไหม เดี๋ยววิดีโอเดี๋ยว teacher จะส่งกลับไป forward กลับไปให้หนูอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มัน save เสร็จ เผื่อพวกหนูไม่เข้าใจหรือนักเรียนจะได้สามารถย้อนกลับไปดูได้ ย้อนกลับไปดูคลิปได้เนาะ โอเคไหมรอสักครู่แล้วกันนะคะ มา ทุกคนค่ะ
เอา